ถึงสกุลเพิ่นว่า สกุล คำว่าสกุล เป็นหยังจั่งไปเล่นฮอดสกุลข่อย เอ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้มาเจอกันอีกแล้วกับช่องรัตนากินแซ่บ แซ่บดากค่ะ มื้อนี้มาจ้ะ มีตำหน่อไม้ หน่อไม้เด้อจ้า หน่อไม้กุ้งสดค่ะ ยั่วๆ จ้า นี่จ้า บอกให้เพิ่นแยกเครื่อง แยกเครื่องให้หน่อย แม่ค้าก็จัดให้ค่ะ ตามคำขอโลด มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ คือเก่า มื้อนี้บ่ติดไมค์ เพราะว่าไมค์เสียงแตกๆ นี่เด้อจ้า ยั่วๆ เลย มาพี่น้อง มันจวดมาก อู้ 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 นี่ แยกเครื่องให้แน่เด้อ แล้วก็แยกให้เนาะ โอเคจ้า มาเลยค่ะเด้อ มื้อนี้เมนูง่ายๆ มีผัก มีมะระ มีคือเก่าแคบหมู แล้วก็ผักน้อยๆ นิดๆ น้อยๆ เนาะ ผสมกันไป มาจ้า ประกอบเข้าร่างก่อนแป๊บหนึ่ง มีหน่อไม้ กุ้ง บอกว่าเผ็ด แต่ว่าเอาเผ็ดไม่มาก เผ็ดแบบพอกินได้ แต่ลักษณะนี้เผ็ดสุดอยู่เด้นี่ เผ็ดสลบเด้นี่เด้อ เนาะ มีแครอทด้วย พี่น้องมาจวดนำกันเด้อ แซ่บๆ จ้า ขออนุญาตใส่มือเนาะ ใส่มือใส่ช้อนไป ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ หน่อไม้ก็เป็นเส้นๆ มาเนาะจ้ะเนาะ แซ่บหรือเปล่า แซ่บเหมือนเดิม นัว เจ้าเก่าเด้อจ้ะ หน้าปากซอยธนิยะ หน้าธนาคารกรุงเทพฯ นี่เด้อจ้ะ ขออนุญาตใช้มือ เด้อ อย่าว่ากันเด้อ มาละ เอามะระไปเสียบไว้ น้ำไหลลงไปทางหุ่น เอาเฮ็ดหน้าปก แซ่บจ้า มา มาพี่น้อง เดิกๆ คือเก่า เดิกเหมือนเดิม อ้าย เปรี้ยวบักนาว หอมบักนาว หอมบักนาวแฮง แป๊บเดียวเหงื่อมา ฮ้อนแฮงดีเลยจ้ะ ร้อนมาก มะระไป ขม เข้ากัน เส้นขนมจีน แซ่บๆ พี่น้อง เส้นขนมจีนคือเก่า มื้อนี้สิเว้าให้ฟังพี่น้องเอ้ย มีผู้หนึ่งคอมเมนต์มาแหม คอมเมนต์สิแม่นคลิปกินไส้กรอก เพิ่นว่า เขาบอกว่า อะไรนะ กิริยาการกิน โอ้ย เว้าไทยบ่คล่อง กิริยาการกินบ่งบอกถึงสกุล เพิ่นว่า สกุล คำว่าสกุล เป็นหยังจั่งไปเล่นฮอดสกุลข่อย เอ้า ด่าก็ด่าแต่ข่อยเนี่ย เอ้า สิไปเล่นหยังฮอดสกุล ก็เลยเข้าไปดูโปรไฟล์เพิ่นเนาะ โปรไฟล์มีแค่สองโปรไฟล์ มันบ่แน่นี่หว่า มันคีย์บอร์ดจริงนะ ไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดอะ แต่มันไม่แน่เนาะ บ่ได้ซีเรียสนะพี่น้อง แต่ว่าคำเว้าที่เขาเว้ามาน่ะ มันก็ถือว่าแรงบ่ มันก็บ่แรงหรอก แต่ว่ามันบ่แน่จริงอะ มันไม่ใช่นักเลงที่แน่จริง ถ้าคุณนักเลงแน่จริง คุณต้องใช้เฟซประจำ เอาโปรไฟล์นั้นออกมาเลย ตัวตนคุณเป็นยังไง อย่าสิมาเว้าลอยๆ จั่งซั้น อย่าสิมาเฮ็ดแค่ว่าสองโปรไฟล์แล้วก็มาด่าผู้นั้นด่าผู้นี้ มันบ่แม่นค่ะ สกุลข่อยอะ มันก็สกุลคนผู้หนึ่งคือกันแหละ อยากเฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ออกมากินสิแตกจั่งซี้ล่ะค่ะ ศูนย์ค่ะ หลุดอีกแล้วค่ะ หลุดอีกแล้ว สติหลุดค่ะ ขอประทาน ขอประโทษเด้อจ้าเด้อ ขอโทษหลายๆ ที่มาหลุดอีกแล้ว เหงื่อข่อยแตกอีกแล้ว ข่อยสูน สิบอกว่า เฮาบ่ต้องไปดูถูกสกุลผู้ใดเด้อ เจ้านั่น มึงน่ะ อย่าสิไปบอกว่ามันดี เรากิน เราอยากทำคลิป คุณบ่มัก คุณก็เลื่อนผ่านนะคะ บักสกุลใหญ่ บักผีปอบ ด่ามันโลดล่ะ ให้มึงมาเห็นคลิปนี้เด้อ ให้มึงมาเห็นคลิปนี้เลย บักที่มึงด่ากูอะ มึงมีปัญญาทำเหมือนกูไหม ถึงแม้ว่าไม่มีคนติดตามกูยังไม่ถึงพัน แต่มึงมีปัญญาดูกูไหม มึงมีปัญญามาเบิ่งกูแล้วมึงเฮ็ดคือจั่งกูได้บ่ มึงเป็นใคร ควาย ถ้าเธอไม่ชอบ เธอก็แค่เลื่อนผ่าน เท่านั้นแหละจ้ะ บ่มีหยังหลาย บ่ได้บังคับให้เบิ่ง บางเทื่อก็โมโหเนาะ สะอึกอยู่เด้ เพราะว่าเขามาว่าเฮาจั่งซั้นเนาะ ไปฮอดสกุลมันนี่แหม สกุลกูไปหนักหัวมึงติ กินแบบนี้ชอบแบบนี้ เจ้ามักเจ้าก็เบิ่งไป มีกำลังใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ บ่มีกำลังใจหรือว่าเจ้าบ่มักเจ้าก็เลื่อนผ่านก็ได้จ้า คีย์บอร์ดอะ คีย์บอร์ดน่ะมันเต็มที่บักหล่า บ่แม่นว่าคีย์บอร์ดลอยๆ พอเข้าไปดูแล้วมีแค่สองโปรไฟล์ ไม่มีอะไรเลยจ้ะ เนี่ย มันยังอยู่นะ ไม่ได้ลบหรอก คลิปนั้น จะกินแบบใด อีหยังจั่งใด จะบ่ต้องไปเว้าฮอดสกุลเขา เฮาก็เฮ็ดคลิปดีๆ เนาะ เวลากินอ่ะ มันก็จะได้ยินเสียงอย่างเงี้ย เสียงปากอะค่ะ เดี๋ยวความที่รสชาติมันอร่อย เฮาก็อาจจะบ่ได้แบบกระจุกกระแจะแบบบ่ได้ปิดปากตลอด กินคนเดียวค่ะ อยู่หน้ากล้องแค่นั้นค่ะ เออ ไม่ได้ไปนั่งในรีสอร์ท ไม่ได้ไปแบบ ฉันต้องสวย ฉันต้องคลิปปลายไป ไม่ใช่ค่ะ อันนี้สิแตกค่ะ แดกค่ะ แดกให้มันเต็มที่ค่ะ แดกของกูนี่ล่ะ ผู้เดียวนี่ล่ะ AI จับได้ก็จับโลดเด้อ ว่าเพราะเนี่ย ก็ว่าจากใจจริง ศูนย์ค่ะ ศูนย์แฮง แต่ว่าก็คิดว่ามันต้องมีอยู่แล้วล่ะ ซุมนักเลงคีย์บอร์ด แต่มันนักเลงไม่จริง มันแค่มีสอง แค่อัปเดตแค่สองโปรไฟล์แค่นั้น มันบ่มีหยัง นี่น่ะ มีแค่สองโปรไฟล์ บ่มีหยังหลาย ฮ้อน แต่ว่าก็สิสู้ บ่สนใจมันดอกค่ะ แต่ก็สิด่ามันคือกัน มีอิหยังแต่มึงต้องมาด่าฮอดสกุล เฮ็ดคลิปนี่ก็ลงทุนเด้อจ้ะ กินคนเดียว พูดกับทุกๆคน แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปกินในร้านอาหาร หรือว่าเฮ็ดให้ไผเสียหาย คุณอย่ามาฮอดสกุลฉัน เออ ยังไม่เล่นนามสกุล ถ้ามึงแน่จริงมึงเอามา เอาโปรไฟล์มึงมา โตตนมึงแท้ๆ มาโลด มาเลย เอาโปรไฟล์เธออะมาโลด ฉันบ่ได้แคร์ ฉันบ่ได้สน ฉันบ่อายโลด นี่บ่ก็เอิ้นนักเลงคีย์บอร์ด บ่นักเลงนะจ๊ะเนี่ย มันไม่ใช่นักเลง มันมีแค่สองโปรไฟล์ในอัปเดตของเฟซมัน มันบ่แม่นนักเลงอะ มันต้องไปเอาผ้าถุงแม่ญิงมาใส่โลด ไปเอาสิ้นแม่ญิงมาใส่โลด ว่าสิมากินแบบแซ่บๆ ก็แซ่บอยู่เด้อ แต่ว่าคิดฮอดคอมเมนต์น่ะ มันสูน มันสูน สติหลุดเลยพี่น้อง ขอโทษด้วยค่ะ เว้าบ่เพราะ เว้าบ่ม่วน สำหรับคนให้กำลังใจก็เยอะแยะมากมาย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ นี่มีสติแล้ว ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนพี่น้องคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ อันนี้ก็สิเล็มก่อน ไปหลายนาทีแล้ว ด่าบักนั้นไปหลายนาทีแฮง เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ สุผู้สุคนกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้ะ ก็สิลงหลายๆ ช่องเนาะ ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณ แล้วก็ขออภัยนำเด้อค่ะ มื้อนี้หลุด เพราะว่าด่าเขาหลาย เขาก็มาด่าเฮานั่นแหละวะ เขามาว่าให้เฮา แต่ว่าก็บ่สมควร ถ้าเจ้าบ่มักเจ้าก็เลื่อนขึ้นแล้วจ้ะเนาะ เลื่อนผ่านก็ได้เนาะ โอเคค่ะ ก็เข้าใจว่ามันต้องมีหลายๆ คนแหละ ต้องเจอแบบนี้เนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ขอมาระบายให้แหน่เด้อนิดนึง มื้อนี้ขอระบายเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ